สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ วันนี้จะพามาดูเสาวรส ที่เราทำการ ผสมเกสรให้นะครับเมื่อประมาณ 5 วันที่แล้วนะครับ พอดีเสาวรสผมเขาจะดอกบานตอนกลางคืนนะครับแล้วก็เราต้องมาผสมเกสรให้นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเขาจะ ไม่ติดผลนะครับดอกนี่ก็จะร่วงไปในที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้รับการผสมเกสรนี้ดอกจะร่วงไป นะครับ นี่เพิ่งได้5 วันนะครับผสมหลังจากผสมเกสรมาได้5 วัน โตเร็วไหมครับ นะครับ หลังจากผสมเกสรแล้วได้5 วันก็จะติดลูกติดผลอย่างนี้ครับ นี่ฮะ เนื่องจากมันตอนกลางคืนเนาะเพราะนั้นผสมเนาะ ดอกไหนที่เรามองไม่เห็น นี่ครับจะเป็นลูก ดอกไหนที่เรามองไม่เห็นมันก็จะร่วงไปแบบนี้นะครับ ดอกที่ไม่ได้รับการผสมเกสรก็จะร่วงไป เสียหายไป นะครับ ส่วนดอกที่ได้รับการผสมเกสรก็จะเป็นลูกเจ็ดลูก นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นะครับ นี่แค่5 วันนะครับหลังผสมเกสรแค่5 วัน6 วันเสร็จแล้วพอกลีบดอก กลีบตรงนี้ร่วงไปนะครับร่วงแล้วก็ลูกโตประมาณสักลูกปิงปอง นะครับช่วงนี้เราก็จะเริ่มห่อผลนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้ว แมลงวันทอง จะเข้าทำลายเดี๋ยวจะให้ดูผลที่ถูกแมลงวันทองเข้าทำลายนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผิวจะไม่สวย นะฮะ แต่ว่าถามว่ามันเป็นอะไรไหมกับเนื้อข้างในไม่มีผลกระทบนะครับเพราะว่าสับปะรดนี่เปลือกหนา นะครับ เปลือกหนาเขาก็จะทำลายเฉพาะผิวข้างนอกนะครับ แต่ว่า เราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เนาะเนี่ยครับอย่างลูกเนี้ยครับ เราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะครับ ตัวไหนต้นไหนตัวไหนที่ไม่โดนแมลงวันทองเข้าทำลายก็จะสวยอย่างนี้ครับอันนี้เริ่มจะเข้าสีแล้วนะครับเห็นไหมครับจะเริ่มออกเป็นสีม่วงๆละ เพราะว่าสับปะรดบรูไนเนี่ยเวลาเขาสุกเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง สีสวย นะครับเห็นลูกเล็กๆไหมครับ นี่คือเราผสมเกสรเพิ่งผ่านไปได้ 4-5 วันนะครับ นู่นนะครับนู่นกำลังจะ เป็นลูกนะฮะ คือถ้าผสมเกสรแล้วมันจะติดหมดเลยนะครับ อัตราการได้มันจะติดได้หมดเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้ามันบานตอนกลางวันมันมีแมลงมาผสมเกสรให้แล้วก็ปล่อยได้นะครับ แต่ในเมื่อมันเข้ามาบานตอนกลางคืนนี้เราก็ต้องเป็น ตัวช่วย ช่วยเขานะครับ เพื่อว่าถ้าไม่งั้นแล้วก็เราจะไม่ได้ผลผลิตนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วสับปะรดเนี่ยมันจะอยู่ใน มันปล่อยให้ มันใบมันดกเกินนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราจะทำการเอาปลูกเพื่อการค้าจริงๆเนี่ยเราต้องทำการตัดแต่งใบนะครับ ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งใบออกไม่ให้มัน หนาขนาดนี้นะครับ แต่ตรงนี้เราทำเพื่อผมจะทำเป็นซุ้ม สำหรับรองรับลูกค้าเผื่อมาก็จะได้นั่งข้างล่างได้นะครับ ก็จะเป็นซุ้มไปในตัว เนี่ยครับ ถ้าเราผสมเกสรให้เขาเนี่ยอัตราการติดก็จะ 90% นะครับ เนี่ยครับได้เยอะ เนี่ยดอกเกสรเริ่มเหี่ยวแล้วพอโต เกสรเหี่ยว กลีบดอกตรงนี้เหี่ยวลูกโตแล้วขนาดลูกปิงปองนะครับ ก็ต้องห่อนะครับถ้าไม่งั้นแล้วพอมันลูกโตเป็นออกมานี้ปุ๊บมันหมดความฝาด แมลงวันทองก็จะเข้าทำลายนะครับนี่คือห่อแล้ว ลูกโตแล้วครับเนี่ย ห่อด้วยถุงพลาสติกกันแสง UV แต่จริงๆแล้วใช้ถุงพลาสติกหิ้วถุงธรรมดาเนี่ยถุงหิ้วธรรมดานะครับก็ได้นะครับไม่ต้องจำเป็นต้องถุง UV ก็ได้เพราะว่า เสาวรสเนี่ยเขาไม่กลัวแดดอยู่แล้ว นะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ แต่ตรงนี้เราไม่มีถุงที่เกียจไปซื้อเรามีถุงนี้อยู่แล้วเราก็เลยใช้นะครับให้ถุงนี้เลยเห็นไหมครับ ดกพอได้กินครับ ดกพอได้กิน นี่ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าไม่โดนแมลงวันทองเข้าทำลายก็จะ ลูกก็จะสวยอย่างนี้นะครับ ลูกมันทรงเหมือนลูกแอปเปิลเลยครับเพื่อน ทรงเขาจะเหมือนแอปเปิลเลย สีเริ่มถอดแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เห็นไหมครับ ลูกจะเหมือนแอปเปิลเลย รสชาติ พูดถึงเรื่องรสชาติตัวนี้ถ้าเกิดสุกแล้วนะครับ จะหวานนำเลย เป็นสับปะรดเป็นสับปะรดที่มีรสชาติที่ จะว่าดีที่สุดในเมืองไทยตอนนี้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่า จะหวานนำ นะครับ ส่วนลูกดิบก็ จะรสชาติออกเปรี้ยวนะครับ ถ้าใครเคยกินลูกค้อนะครับลูกค้อก็รสชาติคล้ายๆลูกค้อแต่ว่ากลิ่นจะหอม หอมมาก คือสับปะรดนี่สามารถที่จะ กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้นะครับถ้าอยากกินดิบก็เป็นผลไม้เปรี้ยวไป นะครับ ส่วนยอดนี่ก็สามารถเอาไปผัดได้อร่อยนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ไม่ทราบว่าได้ผสมเกสรหรือยังไม่รู้มันลอดหูลอดตาไปนะครับส่วนดอกที่ยังไม่บานอย่างเงี้ย มันก็ต้องจ้องนะครับเพราะว่าถ้าอยากได้รู้ต้องจ้องว่าเขาจะบานตอนไหนแล้วก็ต้องมาผสมเกสรให้เขานะครับ เห็นไหมครับแล้วดอกเขาเนี่ยครับดอกจะมาเป็นระยะระยะเลยครับไม่ได้เห็นไหมครับดอก จะมีดอกทุกข้อเลยครับนี่คือข้อดีของเสาวรสบรูไน เนี่ยครับ ดอกจะติดเกือบทุกข้อเลยนะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้ว นะขึ้นอยู่กับเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับแมลงที่จะมาผสมเกสรให้นะครับ ถ้าเกิดเขาได้รับการผสมเกสรนะครับ ทุกลูกติดหมดเลยนะครับ นี่ครับ ย้อนแสง ดอกจะมีนะครับมีดอกใหญ่ แล้วก็จะมีดอกเล็กไล่มานะครับ เนี่ยครับ ดอกเยอะ ดอกเยอะคือถ้าอายุเขาได้แล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยครับถ้าอายุได้ปุ๊บเนี่ยดอกเขาจะมาเองนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องไปบังคับอะไรมากมายก็ได้ครับเสาวรสเนี่ย เขาจะออกดอกตามธรรมชาติของเขาเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ สวยงามมาก เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวม คือตอนนี้เราทำเพื่อทำเป็นซุ้ม เอาร่มเงานะครับก็ลูกก็เป็นผลพลอยได้ นะครับ วันนี้เพิ่งได้แกลบมานะครับเดี๋ยวก็จะทำการหมักแกลบซะก่อนหลังจากหมักแกลบแล้วเราก็จะ เอามาชำจะใช้ชำยอดนะครับเพื่อจะไปปลูกตรงนู้นศาลากลางน้ำที่เราทำไว้นะครับตรงนั้นจะทำเป็นซุ้มเสาวรส เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าเราจะชำแบบไหนนะครับ เสาวรสเนี่ยจะตอนก็ได้จะชำก็ได้นะครับ แต่ผมคงจะเลือกวิธีการชำเพราะว่ามันจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าลูกค้าก็อยากจะได้มีสมาชิกอยากจะได้ก็จะถือโอกาส ชำปลูกตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็จะส่งสมาชิกด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ